สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการสร้างแชทบอทฝึกภาษาอังกฤษแบบก้าวหน้านะครับ เป็น Adaptive Learning นะครับ โดยใช้ Gemini สองจุดห้า Pro นะครับ ผมใช้เวอร์ชันฟรีนะครับ แล้วก็ใช้ api ของ Google Studio มาช่วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดู prompt กันนะครับ prompt ก็คือประมาณนี้นะครับ สร้างแชทบอทอ่าสอนภาษาอังกฤษแบบก้าวหน้านะครับอ่าผมจะบอกว่าค่อยๆเพิ่มระดับความสามารถของผู้ตอบ ถ้าตอบผิดให้กำลังใจ ช่วยแนะวิธีคิด ถ้าตอบถูกเพิ่มระดับไปเรื่อยๆอ่าแต่ผมจะบอกว่าเน้นเป็นแบบปรนัยสี่ตัวเลือกไม่สิ้นสุด ก่อนเริ่มให้แนะนำตัวว่าตัวเองคือ eng man อ่าผู้ช่วยเรียนภาษาอังกฤษอ่าแล้วก็ให้มีการกรอกชื่อสกุลแล้วก็อ่าตัวความรู้ก่อนเรียนเริ่มเรียนจากง่ายไปยากโดยใช้ api ของ Google Studio นะครับอะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็มาที่ตัวอ่า Gemini ของเรานะครับ เลือก สองจุดห้า Pro นะครับ เหตุผลทำไมผมให้เลือก สองจุดห้า Pro เพราะ สองจุดห้า Pro จะเป็นตัวที่เก่งด้านการเขียนโค้ดนะครับอ่าจากนั้นเมื่อเลือก สองจุดห้า Pro แล้ว เราก็อย่าลืมติ๊กเลือก Canvas ด้วยนะครับ เพื่อเขาทำเป็น webapp ให้เรา จากนั้นนะครับก็นำ prompt ที่ผมให้เมื่อกี้นะครับอ่านำมาวางนะครับ แล้วก็กด generate นะครับ prompt เดี๋ยวผมจะแปะไว้อ่าใต้คลิปนะครับอ่าทีนี้เรามาลองกันนะครับอ่าอ่าผมจะลองนะครับอ่าผมบอกว่าภาษาอังกฤษผมรู้แค่ระดับเบื้องต้นนะครับอ่าทีนี้นะครับอ่าลองเล่นนะครับอืมระดับหนึ่งอ่าเขาจะบอกสู้ๆนะซา มันจะค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับอ่า I am R เห็นไหมครับ เขาจะบอกว่าถูกต้อง I ใช้กับ am กริยาอ่ามีอธิบายด้วยนะครับอ่าก็คำถามถัดไปนะครับ มันจะค่อยๆเพิ่มระดับไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีสิ้นสุดนะครับ What is อ่านะครับ What is อะไรครับอ่า your name นะครับอ่าอันนี้เขาจะอธิบายเราเกือบถูกแล้วอ่าประมาณนี้นะครับอ่าทีนี้ก็คำถามถัดไป เห็นไหมครับ ถ้าตอบผิดปุ๊บ เราก็จะอยู่ระดับสองไม่ได้เลื่อนอ่ารอนะครับ Hello my name is อ่าถูกปุ๊บอ่าถูกปุ๊บ เราถึงจะได้เลื่อนระดับ เห็นไหมครับอ่า music อ่าตอนเย็น ผมลองตอบนะครับปุ๊บอ่าถ้าตอบผิดไม่ได้เลื่อนนะครับ ฝรั่งเศส ปารีสอ่า ก็ประมาณนี้มันจะเล่นไม่จบนะครับ ก็คือไปเรื่อยๆ เวลาเอาไปใช้นะครับ วิธีการก็คือ มาที่แชร์นะครับ แชร์ตัวลิงก์ ยู อาร์ แอล ไปคนอื่นเล่นนะครับ นี่นะครับแชร์ ก็มีประโยชน์นะครับสำหรับไอตัว Adaptive Learning นะครับ ฝึกในการเรียนรู้ได้นะครับ คัดลอกลิงก์นะครับ นำไปวางหรือไปแชร์ตามที่ต่างๆได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Adaptive Learning นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ